ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งภายในพริบตาสำหรับแฮชแท็ก Get Well Soon จอห์นนี่เมื่อทางด้าน SM Entertainment ต้นสังกัดของวงหนุ่มๆ NCT ได้มีแถลงการณ์ออกมาว่าจอห์นนี่ NCT มีอาการบาดเจ็บกระดูกไหปลาร้าหักทำเอาแฟนๆเป็นห่วงกันเป็นอย่างมาก โดยแถลงการณ์มีใจความสำคัญว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จอห์นนี่ NCT มีอาการบาดเจ็บเนื่องจากไหล่ขวาของเขาชนประตูสตูดิโอจนได้รับบาดเจ็บ จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที ซึ่งได้รับการรักษาและตรวจร่างกายอย่างใกล้ชิด จากการตรวจสอบพบว่ากระดูกบริเวณไหปลาร้าด้านขวาหักแพทย์จึงให้งดการเคลื่อนไหวและเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดจนกว่าจะฟื้นตัวค่ะ ทางนี้จอห์นนี่จะหยุดตารางงานทั้งหมดของเขาและรักษาตัวก่อน ซึ่งทางค่ายจะจัดตารางงานใหม่ ภายหลังจากที่เจ้าตัวหายดีแล้ว พร้อมขอโทษที่ทำให้แฟนๆ กังวลกับข่าวกระทันหัน และเสียใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ค่ายขอให้ความสำคัญกับการปฏิบัติต่อศิลปิน มุ่งเน้นไปที่การฟื้นตัว เพื่อให้จอห์นนี่กลับมาอย่างแข็งแรงอีกครั้งค่ะ ขณะที่ทางผู้จัดงาน K-Town ที่หนุ่มจอห์นนี่จะไปเป็นดีเจที่ประเทศอินโดนีเซีย ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ออกมาประกาศแล้วว่าจอห์นนี่จะไม่ได้ร่วมงานดังกล่าวค่ะ